อัปเดตโมเดลล่าสุดเช้านี้เลยนะครับ6โมงเช้าวันที่ 3 กันยานั้นยังมีฝนอยู่นะครับฝนอยู่แถวแถวจังหวัดตราดจันทบุรีระยองนะรวมถึงยโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษอุบลแถวนั้นนะครับยังมีโปรยปลายอยู่บ้างรวมถึงภาคกลางก็คือแถวกรุงเทพสมุทรปราการนะครับยังมีอยู่บ้างเหมือนกันแล้วถ้าที่ภาคใต้ก็คือแถวสตูลสงขลานะครับโปรยปลายหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวหรือแม้กระทั่งระนองชุมพรประจวบนะครับหลายหมู่บ้านก็ยังตกอยู่เหมือนกันอันนี้คือเช้าๆของวันพุธนั่นเองนะครับแล้วต่อจากนั้นเนี่ยนะครับช่วงสายๆถ้าไปดูตั้งแต่7โมง8โมง9โมงนะครับ7โมง8โมง9โมงไปจนถึง10โมง10โมงเช้าวันนี้นะครับฝนจะลดลงอย่างชัดเจนที่จะมีฝนอยู่นะครับก็คือแถวๆจังหวัดตราดจันทบุรีนะครับอาจจะมีอยู่บ้างเล็กน้อยต่อจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสัก11โมง12เนาะประมาณสักเที่ยงไปจนถึงบ่ายโมงบ่าย2เนี่ยนะครับเวลาประมาณบ่าย2จะเห็นว่าเริ่มมีฝนเข้ามาแล้วนะครับจนกระทั่งบ่าย3ก็คือชัดเจนมากหลายพื้นที่เลยทีเดียวไล่ตั้งแต่ภาคอีสานตอนล่างเลยนะครับก็คือบุรีรัมย์นะครับกลายเป็นพื้นที่สีส้มไปเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สุรินทร์เองนะครับสุรินทร์ตอนล่างก็เหมือนกันนะแถวแถวติดชายแดนนั่นเองนะครับแล้วพื้นที่รองลงมาของภาคอีสานก็จะเป็นทางชัยภูมินะครับชัยภูมิโคราชรวมถึงขอนแก่นตอนล่างนะครับเพชรบูรณ์ก็มีอยู่บ้างนะครับแล้วจังหวัดอื่นๆของอีสานก็จะเป็นพื้นที่ที่ตกเล็กน้อยนะครับเป็นพื้นที่สีฟ้าอ่อนๆเนาะก็คือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูนะครับกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดยโสอุบลนะครับศรีสะเกษมุกดาหารอำนาจเจริญนะครับบึงกาฬและก็นครพนมสกลนครอุดรธานีหนองคายแถบนี้เป็นพื้นที่สีฟ้าอ่อนๆจะตกโปรยปลายแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นนะครับตกเล็กน้อยไม่ถึงขั้นกับหนักนะครับจะมีหนักก็แค่พื้นที่สีส้มจุดเล็กๆนะครับแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นเองและถ้าไปดูที่ภาคเหนือนะครับก็เป็นพื้นที่สีฟ้าอ่อนๆเหมือนกันนะครับที่จังหวัดน่านนะครับพะเยาลำปางแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกนี่ก็พิษณุโลกตอนล่างเนาะมีพื้นที่สีส้มเล็กน้อยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เชียงรายนะครับเชียงรายแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนตากแต่ว่าพูดถึงก็จะเป็นจังหวัดตากตอนล่างนะครับเป็นพื้นที่สีส้มไปแล้วกำแพงเพชรเนี่ยนะครับพื้นที่สีส้มหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวพิจิตรนะครับอุทัยธานีกาญจนบุรีแถบนี้นะครับแถบนี้ก็เป็นพื้นที่สีส้มเหมือนกันราชบุรีเพชรบุรีนะครับอันนี้ก็ตกเล็กน้อยถึงปานกลางในบางหมู่บ้านนะครับบางหมู่บ้านก็จะไม่ตกเลยทีเดียวทีนี้ภาคตะวันออกก็คือทางสระแก้วนะครับมีอยู่นะครับสระแก้วตอนบนจันทบุรีตราดอันนี้มีอยู่บ้างเหมือนกันระยองมีอยู่เล็กน้อยเหมือนกันนะครับไล่ไปทางภาคใต้ก็จะเป็นประจวบชุมพรระนองนะครับพังงาสุราษฎร์กระบี่นะครับแล้วก็ปัตตานีนราธิวาสแถบนี้ก็มีตกเล็กน้อยถึงปานกลางในบางหมู่บ้านนั่นเองนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักนู่นเลยนะครับ4โมงเย็น5โมงเย็น6โมงเย็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าฝนมีการกระจายตัวมากขึ้นแล้วก็เคลื่อนที่ไปทางตอนบนมากขึ้นนั่นเองนะครับโดยเฉพาะทางภาคอีสานจะเคลื่อนไปถึงนู่นเลยนะครับถึงยโสธรเป็นพื้นที่สีส้มร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับ5จังหวัดนี้กลายเป็นพื้นที่สีส้มไปเลยทีเดียวส่วนพื้นที่ที่รองลงมานะครับที่มีฝนโปรยปลายในหลายหมู่บ้านก็คือทางบุรีรัมย์นะครับโคราชชัยภูมิขอนแก่นสารคาม กาฬสินธุ์อำนาจเจริญนะครับแถบนี้จะมีฝนตกโปรยปลายหลายหมู่บ้านนะครับแต่ว่าไม่ได้ตกหนักนะครับแล้วถ้าไปดูที่ภาคเหนือนะครับภาคเหนือก็จะมีทางแม่ฮ่องสอนนะครับหนักสุดเนาะสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์ตอนล่างจังหวัดตากอันนี้คือหนักสุดของเชียงใหม่แต่ว่าก็แค่เล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นนะครับแล้วโปรยปลายก็จะมีทางเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ลำพูนนะครับลำปางพะเยาแล้วก็แพร่นะครับอันนี้คือเล็กน้อยแล้วพิจิตรลงมาทางพิจิตรนะครับกำแพงเพชรเนี่ยนะครับก็เริ่มหนักขึ้นนครสวรรค์เนี่ยนะครับหนักขึ้นเลยทีเดียวลพบุรีมากขึ้นนะครับชัยนาทมากขึ้นสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนะครับแถบนี้รวมถึงทางนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครสมุทรปราการกรุงเทพนะครับแถบนี้เนี่ยนะครับประมาณสัก5 โมง 6 โมงเย็นเตรียมรับกันให้ดีเลยนะครับกาญจนบุรีราชบุรีไล่ลงมาทางภาคใต้เนาะเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์แถบนี้นะครับบางหมู่บ้านเป็นพื้นที่สีส้มนะครับมีตกในระดับปานกลางได้เลยทีเดียวครับส่วนจังหวัดอื่นๆตกแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับจุดที่เป็นสีฟ้านั้นตกเล็กน้อยอ้อเกือบลืมเลยนะครับสุราษฎร์ก็พอมีอยู่บ้างนะครับพื้นที่สีส้มบางหมู่บ้านเหมือนกันแล้วก็ปัตตานีนราธิวาสแถบนี้นะครับก็มีตกหนักเหมือนกันนะครับบางหมู่บ้านนั่นเองครับ ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับค่ำคืนนี้ในช่วงสักประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับทุกท่านเห็นภาพชัดเจนนะว่าภาคอีสานนั้นนะครับที่ตกหนักที่สุดของอีสานจะอยู่ทางอำนาจเจริญนะครับอุบลนี่เลยครับหนักสุดรวมถึงมุกดาหารรองลงมานครพนมนะครับสีฟ้าอ่อนๆตกโปรยปลายอยู่บ้างนะครับแล้วถ้ามาดูทางฝั่งนี้นะครับทางโคราชเนี่ยนะครับฝั่งที่ติดสระบุรีลพบุรีนะครับโคราชที่ติดกับสระบุรีลพบุรีหลายหมู่บ้านเลยนะครับแถบนั้นก็จะได้ฝนตกในระดับเล็กน้อยถึงปานกลางนั่นเองนะครับชัยภูมิก็จะมีชัยภูมิตอนล่างที่จะได้น้ำนะครับแล้วภาคกลางก็คือหนักสุดจะอยู่ที่ชัยนาทนะครับสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณนะครับอยุธยานนทบุรีแถบนี้นะครับรวมถึงปทุมธานีนนทบุรีด้วยลพบุรีสระบุรีนครนายกนะครับเป็นพื้นที่สีส้มไปเลยทีเดียวนะแถวนี้เตรียมรับน้ำกันให้ดีนะครับกรุงเทพก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วถ้าไปดูที่ภาคเหนือก็คือทางแม่ฮ่องสอนนะครับพื้นที่สีส้มบางหมู่บ้านเชียงใหม่สีฟ้ารองลงมานะครับลำปางก็เล็กน้อยนะครับเชียงรายพะเยาน่านเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นเองต่อจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสัก4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ4 ทุ่ม 5 ทุ่มไปจนถึง5 ทุ่มเนาะทุกท่านเห็นภาพชัดเจนเลยว่าพื้นที่สีแดงนั้นไปอยู่ทางพิษณุโลกแล้วนะครับพิจิตรเลยนะครับกำแพงเพชรเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับ4จังหวัดนี้กลายเป็นพื้นที่สีส้มและพื้นที่สีแดงนะครับตอนประมาณสัก5 ทุ่มเนาะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับส่วนทางภาคอีสานนั้นจะมีฝนอยู่ทางหนองคายนะครับหนองคายบึงกาฬสกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดนะครับ6จังหวัด 6-7 จังหวัดแถบนี้เนี่ยนะครับจะมีฝนตกโปรยปลายเล็กน้อยอยู่บ้างเหมือนกันนะครับแล้วถ้าไปดูที่ภาคกลางนะครับก็คือทางชัยนาทลพบุรีสิงห์บุรีนะครับลพบุรีสิงห์บุรีสระบุรีนครนายกข้ามมาฝั่งตะวันออกก็จะเป็นปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับแถบนี้รวมถึงจันทบุรีตราดนะครับแล้วก็อ่าวไทยก็มีฝนตกอยู่บ้างเหมือนกันนั่นเองนะครับต่อจากนั้นนะครับไล่ตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนตี 1ตี 2นะครับไล่จนถึงตี 3จะเห็นภาพนะครับว่าจะมีฝนตกมากขึ้นโดยเฉพาะทางภาคอีสานนะครับภาคอีสานตี 3ค่ำคืนนี้นะครับก็คือนู่นเลยนะครับไล่ตั้งแต่หนองคาย บึงกาฬอุดรนะครับสกลนครนครพนมหนองบัวลำพูจังหวัดเลยขอนแก่นนะครับขอนแก่นจะเป็นเน้นทางตอนบนนะครับแล้วก็สารคามนะครับกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับเพียงแต่ว่าสุรินทร์กับศรีสะเกษนั้นจะเน้นที่ตอนบนมากกว่านั่นเองนะครับร้อยเอ็ดก็จะเน้นที่ตอนล่างแล้วรองลงมานะครับก็คือทางยโสธรอำนาจเจริญนะครับรวมถึงอุบลก็จะมีอยู่บ้างนะครับหลายหมู่บ้านกันเหมือนกันส่วนบุรีรัมย์นะครับบุรีรัมย์นั้นจะมีแค่ตอนบนเท่านั้นนะครับตอนบนที่พอได้อยู่บ้างเนาะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันสักช่วงสักตีสี่ตีห้าเป็นต้นไปนะตีสี่ตีห้านะครับตีสี่ตีห้านั้นจะเห็นว่าฝนจะลดลงนะฝนลดลงแต่ว่าก็มีการกระจายตัวมากขึ้นนะครับตกเล็กน้อยหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวเนาะก็คือทางหนองคายอุดรนะครับสกลนครบึงกาฬรวมถึงนครพนมกาฬสินธุ์มุกดาหารสารคามขอนแก่นหนองบัวลำพูจังหวัดเลยร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญอุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับอันนี้ตกเล็กน้อยโปรยปลายหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวนั่นเองครับส่วนภาคตะวันออกนะครับก็คือทางชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับอ่าวไทยก็ตกหนักเลยนะครับตกหนักอยู่พอสมควรส่วนฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับฝั่งอันดามันที่ติดฝั่งอันดามันเนาะก็คือระยองระนองนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับแถบนี้เริ่มจะมีฝนแล้วนะครับตีสี่ตีห้านะครับตีสี่ตีห้าของค่ำคืนนี้นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณ6โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะครับ6โมง7โมงเช้าของวันพฤหัสนะครับไล่ไปจนถึง9โมงเช้าจะเห็นว่าภาคใต้ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับเริ่มจะมีฝนอย่างชัดเจนกันเลยทีเดียวภาคตะวันออกก็ไล่ตั้งแต่โน่นเลยนะครับชลบุรีเล็กน้อยนะครับระยองจันทบุรีตราดแถบนี้เนี่ยนะครับ3จังหวัดนี้ถือว่าเป็นพื้นที่สีส้มโดยเฉพาะติดทะเลนะครับพื้นที่ที่ติดทะเลเนาะติดอ่าวไทยนะครับอ่าวไทยฝนตกระดับปานกลางกันเลยทีเดียวส่วนฝั่งภาคใต้นะครับก็คือทางระนองนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับสงขลาปัตตานีนราธิวาสแถบนี้เนี่ยนะครับมีฝนตกหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับต่อจากนั้นนะครับประมาณสัก10โมงวันพรุ่งนี้นะครับ10โมง11โมงไปจนถึงเที่ยงนะครับจะเห็นภาพชัดเจนเลยนะครับว่ามันมีฝนตกหนักมากขึ้นนะครับพื้นที่สีส้มเนี่ยนะครับไล่ขึ้นไปจากฝั่งอ่าวไทยนะครับมันเคลื่อนตัวฝั่งอ่าวไทยเคลื่อนตัวขึ้นไปอย่างนี้นะครับกลายเป็นว่าจังหวัดตราดจันทบุรีนะครับระยองชลบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วปราจีนบุรีนะครับเป็นพื้นที่สีส้มไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะเคลื่อนตัวขึ้นไปทางอีสานตอนล่างนะครับมันจะเคลื่อนตัวขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับแต่ก่อนอื่นก็มาดูที่ภาคใต้ก่อนนะครับภาคใต้เนี่ยนะครับภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับกลายเป็นพื้นที่สีส้มหลายพื้นที่กันเลยนะครับหลายอำเภอหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวแล้วสุราษฎร์นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสพังงาระนองชุมพรประจวบแถบนี้เนี่ยนะครับคือตกเล็กน้อยเล็กน้อยเนี่ยนะครับเริ่มมีแล้วนะครับหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวฝนโปรยปลายอะไรประมาณนั้นนะครับเมฆครึ้มตลอดทั้งวันนะครับหลังจากนั้นนะครับไล่ตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับบ่ายโมงบ่ายสองเนี่ยนะครับจนถึงบ่ายสามจะเห็นว่าพื้นที่สีส้มนะครับครอบคลุมหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับพื้นที่สีส้มพื้นที่สีแดง พื้นที่สีแดงเนี่ยนะครับก็คือทางกาญจนบุรีนะครับมีหลายหมู่บ้านแล้วนะครับที่ตกหนักเนาะแล้วพื้นที่สีส้มเนาะไปดูพื้นที่สีส้มฝั่งอีสานบ้างนะครับอีสานเนี่ยอีสานตอนล่างแรงกันมากๆเลยนะครับแรงมากๆแต่ว่าก็ถือว่าเป็นข่าวดีเพราะว่าบ่าย 3วันพรุ่งนี้นะครับโคราชนะครับก็เริ่มได้แล้วบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับแถบนี้เริ่มจะได้ฝนแล้วนะครับพรุ่งนี้บ่าย 2บ่าย 3เป็นต้นไปนะครับชัยภูมิก็เริ่มได้บ้างแล้วนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆก็สีฟ้านะครับตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับตกเล็กน้อยนะครับของภาคอีสานส่วนทางภาคเหนือนะครับภาคเหนือหนักสุดจะอยู่ที่จังหวัดตากนะครับตากตอนล่างนะครับรวมถึงแม่ฮ่องสอนกับเชียงใหม่ก็มีพื้นที่สีส้มอยู่บ้างส่วนพิษณุโลกนะครับสีฟ้านะครับสีฟ้าอุตรดิตถ์นะครับสุโขทัยแพร่น่านพะเยานะครับแถบนี้พื้นที่สีฟ้านะครับตกเล็กน้อยเท่านั้นนะครับลำพูนลำปางเชียงรายแค่เล็กน้อยแต่ว่าภาคกลางเนี่ยนะครับตกหนักหลายหมู่บ้านนะครับหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวไล่ตั้งแต่นู้นเลยนะครับกาญจนบุรีนะครับราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็ชัยนาทอุทัยธานีพิจิตรนครสวรรค์นะครับลพบุรีสระบุรีนครนายกสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีกรุงเทพสมุทรปราการสมุทรสาครสมุทรสงครามนครปฐมนะครับแถบนี้โดนหมดเลยนะครับกลายเป็นพื้นที่สีส้มทั้งหมดเลยนะครับนั่นหมายความว่าตกเล็กน้อยถึงปานกลางแน่นอนนะครับมันจะแบบว่าไล่ตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปเนาะมีเมฆครึ้มแล้วก็ฝนโปรยฝนหยุดฝนหยุดอะไรประมาณนั้นกันเลยทีเดียวถ้าข้ามมาที่ฝั่งตะวันออกก็คือปราจีนนะครับฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีตราดนะครับแถบนี้ฝนหยุดฝนหยุดนะครับตลอดทั้งวันตลอดทั้งบ่ายกันเลยทีเดียวนะครับบ่ายวันพรุ่งนี้แล้วถ้าไปดูภาคใต้นะครับประจวบนะครับชุมพรระนองนะครับสุราษฎร์ธานีพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนครศรีธรรมราชพัทลุงสตูลสงขลานราธิวาสปัตตานีนะครับโดยเฉพาะนราธิวาสกับปัตตานีนั้นกลายเป็นพื้นที่สีแดงหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวนั่นเองครับต่อจากนั้นนะครับพรุ่งนี้ไล่ตั้งแต่ประมาณสัก4โมงเย็นนะครับ4โมงเย็น5โมงเย็นไปจนถึง6โมงเย็นนะครับฝนลดหลายพื้นที่แต่ว่าทางอีสานล่างนั้นจะได้น้ำนะครับได้น้ำได้เนื้อกันเลยทีเดียวนะครับไล่ตั้งแต่ช่วงเมื่อกี้แล้วเนาะก็คือโคราชนะครับบุรีรัมย์อันนี้ตกเล็กน้อยถึงปานกลางที่ตกแรงหน่อยนะครับก็คือทางสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลนะครับอันนี้ตกแรงกันเลยทีเดียวนะครับร้อยเอ็ดตอนล่างได้อยู่นะครับยโสธรตอนล่างก็ได้เหมือนกันอำนาจเจริญตอนล่างนะครับส่วนขอนแก่นสารคามกาฬสินธุ์เนี่ยนะครับชัยภูมิหนองบัวลำพูจังหวัดเลยแถบนี้จะได้แค่เล็กน้อยนะครับแล้วถ้าไปดูทางฝั่งภาคเหนือนะครับภาคเหนือแม่ฮ่องสอนนะครับพื้นที่สีส้มเนาะรองลงมาจะเป็นเชียงใหม่ลำพูนนะครับสุโขทัยพิษณุโลกอุตรดิตถ์อันนี้ก็ได้น้ำอยู่บ้างนะครับเล็กน้อยจังหวัดแพร่ลำปางพะเยาน่านนะครับเชียงรายอันนี้ตกเล็กน้อยนะครับไม่ถึงขั้นกับเยอะไม่ต้องห่วงนะครับน่าจะไม่ท่วมนะครับสำหรับในช่วงวันพฤหัสนะครับไล่ลงไปทางภาคใต้จังหวัดตากนะครับจังหวัดตากกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์แถบนี้เนี่ยนะครับพื้นที่สีส้มหลายหมู่บ้านกันเลยทีเดียวอุทัยธานีชัยนาทนะครับลพบุรี สิงห์บุรีอ่างทองนะครับสุพรรณอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีแถบนี้นะครับตกเล็กน้อยนะครับตกเล็กน้อยได้อยู่เหมือนกันนะแล้วถ้าไปดูทางกาญจนบุรีนะครับพื้นที่สีส้มราชบุรีเพชรบุรีแถบนี้เป็นพื้นที่สีส้มนะครับนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับเป็นพื้นที่สีส้มนะครับกรุงเทพก็พื้นที่สีส้มบางเขตเหมือนกันนั่นเองนะครับส่วนภาคตะวันออกนั้นโปรยปลายทุกจังหวัดนะครับก็คือทางฉะเชิงเทราปราจีนสระแก้วจันทบุรีตราดระยองชลบุรีโปรยปลายเล็กน้อยเท่านั้นนะครับภาคใต้ก็เหมือนกันนะโปรยปลายทุกจังหวัดยกเว้นทางสุราษฎร์นะครับสุราษฎร์ธานีอันนี้ตกปานกลางนะครับกระบี่ปานกลางปัตตานีนราธิวาสอันนี้ตกปานกลางเหมือนกันนะครับต่อจากนั้นนะครับไล่ตั้งแต่1ทุ่มเป็นต้นไปนะครับพรุ่งนี้1ทุ่ม2ทุ่มนะครับไปจนถึง3ทุ่มจะเห็นว่าจะมีฝนตกอยู่ทางโน้นเลยนะครับภาคอีสานตอนล่างโดยเฉพาะทางชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์นะครับ3จังหวัดนี้ถือว่าได้น้ำในช่วงของ 2-3 ทุ่มนะครับขึ้นไปทางภาคเหนือเนาะก็จะเป็นทางเพชรบูรณ์นะครับพิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยนะครับภาคกลางตอนบนก็จะเป็นพิจิตรนะครับที่จะพอได้น้ำส่วนภาคเหนือนะครับก็คือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับที่จะพอมีโปรยปลายอยู่บ้างเนาะลำปางพะเยานะครับลำพูนก็มีเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนภาคตะวันออกก็คือปราจีนฉะเชิงเทราชลบุรีระยองสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับตกเล็กน้อยแค่ไม่กี่หมู่บ้านเท่านั้นนะครับต่อจากนั้นเนี่ยนะครับ4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนนะครับ4ทุ่ม5ทุ่มเที่ยงคืนของคืนวันพฤหัสนะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเห็นว่ามีฝนอยู่ทางบึงกาฬหนองคายอุดรนะครับสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์สารคามขอนแก่นนะครับแต่ว่าขอนแก่นสารคามตกเล็กน้อยนะโคราชบุรีรัมย์นะครับแล้วก็ร้อยเอ็ดสุรินทร์ส่วนศรีสะเกษก็มีเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไปดูทางภาคเหนือนะครับทางเชียงรายพะเยาลำปางน่านนะครับตกน้อยมากๆนะครับแค่ไม่กี่หมู่บ้านอุตรดิตถ์ก็เล็กน้อยพิษณุโลกถือว่าเป็นพื้นที่สีส้มไปเลยนะครับพิจิตรก็พื้นที่สีส้มนะเพชรบูรณ์เล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับคืนวันพฤหัสไล่ตั้งแต่ตี 1ตี 2ตี 3นั้นนะครับจะเห็นว่าทางภาคอีสานเริ่มจะมีฝนแล้วนะครับกลางดึกเนาะจะบอกว่ากลางดึกก็ได้นะครับกลางดึกวันพฤหัสก็เกือบจะเช้าเช้าแล้วนะครับคือประมาณตี 2ตี 3คือทางบึงกาฬหนองคายนะครับอุดรสกลนะครับนครพนมกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับแถบนี้หลายหมู่บ้านหลายพื้นที่จะได้ระดับปานกลางหลายหมู่บ้านจะได้รับได้แบบว่าระดับเล็กน้อยแต่ว่าก็มีบางหมู่บ้านเหมือนกันนะครับที่ไม่ได้มีฝนเนาะจุดที่เป็นพื้นที่สีเทานะครับตรงนั้นจะไม่ได้ฝนตกนะครับทุกท่านลองสังเกตดูดีๆนะครับบางทุกจังหวัดนั่นแหละนะครับมันจะมีพื้นที่สีเทาอยู่นั่นหมายความว่าไม่ได้เกิดฝนตกในบริเวณนั้นนะครับแล้วบุรีรัมย์ก็มีฝนตกอยู่บ้างนะครับโคราชก็ตกเล็กน้อยนะครับประมาณสักตี 2ตี 3ของคืนวันพฤหัสนะครับส่วนภาคใต้จะมีทางพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับอันนี้มีเล็กน้อยนะครับสตูลเล็กน้อยตอนประมาณสักตี 4ตี 5ไปจนถึง6โมงเช้าวันศุกร์เนี่ยนะครับ6โมงเช้าวันศุกร์ก็จะมีฝนแล้วนะครับทางภาคอีสานก็คือทางโคราชบุรีรัมย์นะครับสารคามขอนแก่นชัยภูมิร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับยโสธรอำนาจเจริญศรีสะเกษอุบลนะครับมุกดาหารกาฬสินธุ์แถบนี้นะครับตกเล็กน้อยนะครับตกเล็กน้อยโปรยปลายแค่ไม่กี่หมู่บ้านนะครับส่วนที่จะได้มากที่สุดคงจะเป็นแถว โคราชบุรีรัมย์นะครับอันนั้นถือว่าได้มากที่สุดแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะครอบคลุมทุกพื้นที่ทุกหมู่บ้านนะครับอันนี้ก็พอได้ในหลายพื้นที่เท่านั้นนะครับหลายหมู่บ้านเท่านั้นส่วนฝั่งตะวันออกก็คือนี่เลยนะครับระยองจันทบุรีตราดนะครับชลบุรีสระแก้วมีตกเล็กน้อยอยู่เหมือนกันภาคใต้ก็จะเป็นพังงาระนองนะครับภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลนะครับแถบนี้สงขลาอันนี้ก็เล็กน้อยแค่ไม่กี่หมู่บ้านเหมือนกันนะครับอันนี้คือเช้าวันศุกร์นะครับตี 4 ตี 5 6 โมงเช้าวันศุกร์นะต่อจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสัก7โมงเช้านะครับ7โมง8โมงไปจนถึง9โมงเช้าจะเห็นว่าฝนลดลงอย่างชัดเจนที่จะมีโปรยปลายอยู่ก็คือทางภาคอีสานนะครับอีสานก็ชัยภูมิขอนแก่นโคราชบุรีรัมย์สระแก้วระยองจันทบุรีตราดแล้วก็ร้อยเอ็ดสารคามก็คือมันน้อยมากๆนะครับตกเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับอันนี้คือเช้าวันศุกร์นะครับ8โมง9โมงของวันศุกร์นั่นเองนะครับตกเล็กน้อยแค่ไม่กี่หมู่บ้านโปรยปลายแบบว่าเมฆครึ้มกันมากกว่านะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ10โมง11โมงไปจนถึงเที่ยงนะครับไปจนถึงเที่ยงวันศุกร์นั้นเริ่มจะมีฝนเข้ามาก็คือนู่นนะครับทางฝั่งกาญจนบุรีนะครับเพชรบุรีราชบุรีแถบนี้นะครับเริ่มจะมีฝนส่วนนครนายกปราจีนนะครับแถบนี้ก็โปรยปลายนะครับอีสานตอนล่างก็โปรยปลายนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเมฆครึ้มปรอยๆเท่านั้นนะครับแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับภาคใต้เนาะสุราษฎร์กระบี่ตรังพัทลุงสตูลสงขลานราธิวาส นครศรีธรรมราชแถบนี้เนี่ยนะครับเริ่มจะมีโปรยปลายเข้ามาแล้วนะครับช่วงเที่ยงวันศุกร์นั่นเองครับถัดจากนั้นนะครับประมาณสักบ่ายโมงเป็นต้นไปนะครับบ่ายโมงบ่ายสองจนถึงบ่ายสามเนี่ยนะครับบ่ายสามวันศุกร์จะเห็นว่าภาคกลางเริ่มเข้ามาแล้วนะครับมันมาจากฝั่งอันดามันนะครับฝั่งอันดามันซัดมรสุมซัดเข้ามาแบบนี้นะครับทำให้กาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทนะครับราชบุรีเพชรบุรีแถวนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีฝนรวมถึงอ่างบุรีสิงห์บุรีอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนะครับนครปฐมสมุทรสาครสมุทรปราการกรุงเทพแถบนี้เริ่มมีฝนโปรยปลายหลายเขตหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับนครสวรรค์ลพบุรีนะครับสระบุรีนครนายกปราจีนสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับแถบนี้โคราชชัยภูมิเพชรบูรณ์พิจิตรพิษณุโลกอุตรดิตถ์น่านแพร่ลำปางพะเยานะครับ แถวนี้นะครับเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายฝนโปรยปลายหลายหมู่บ้านนะครับบุรีรัมย์ก็ได้เหมือนกันนะครับมรสุมมันเคลื่อนตัวเข้าไปเนาะทำให้มีพื้นที่หลายพื้นที่หลายจังหวัดนะครับฝนตกจังหวัดตากสุโขทัยลำพูนแถบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับโปรยปลายภาคใต้ก็คือสุราษฎร์นะครับกระบี่ตรังพัทลุงสงขลาปัตตานีและนราธิวาสนะครับสตูลภูเก็ตพังงานะครับแถบนี้เริ่มจะมีฝนแล้วนะครับช่วงบ่ายๆเย็นๆของวันศุกร์นั่นเองนะครับบ่าย2บ่าย3บ่าย4โมงเป็นต้นไปนะครับเวลา4โมงนะครับ4โมง5โมงเย็น6โมงเย็นของวันศุกร์นะครับทุกท่านเห็นภาพชัดเจนนะว่ามันเริ่มจะเคลื่อนตัวไปทางภาคอีสานแล้วนะครับก็คือมันจะไล่ไปเรื่อยๆเนาะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆภาคตะวันออกก็คือแปลว่ากลายเป็นพื้นที่สีส้มหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูพื้นที่สีส้มกันนะครับทางฝั่งอีสานนะครับก็คือชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์นะครับ3จังหวัดนี้เพชรบูรณ์พิษณุโลกนะครับกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีระยองชลบุรีนะครับไล่มาทางภาคกลางภาคตะวันออกเนาะก็คือประมาณนี้นะครับรวมถึงนครปฐมนะครับนนทบุรีปทุมธานีนะครับ ภาคใต้นะครับก็จะเป็นราชบุรีเพชรบุรีประจวบนะครับแถบนี้รวมถึงสงขลาปัตตานีนราธิวาสนะครับก็เริ่มมีฝนแล้วส่วนจังหวัดอื่นๆแค่โปรยปลายเท่านั้นนะครับอย่างแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่นะครับก็โปรยปลายไม่ถึงขั้นกับหนักต่อจากนั้นนะครับประมาณสัก1 ทุ่ม 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับโอ้โหพื้นที่สีส้มมาเลยทีเดียวนะครับอีสานเป็นข่าวดีเลยทีเดียวนี่เลยนะครับกาฬสินธุ์มุกดาหารสารคามร้อยเอ็ดยโสธรนะครับสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชแถบนี้เนี่ยนะครับขอนแก่นตอนล่างก็เป็นพื้นที่สีส้มไปเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าคืนวันศุกร์ได้น้ำอีกแล้วครับได้น้ำอีกแล้วยินดีด้วยนะครับอีสานตอนล่างเพราะว่าแล้งมานานกันมากๆบ้านแอดมินก็เหมือนกันนะครับเขื่อนของแอดมินที่อยู่ใกล้ๆบ้านเนี่ยนะครับก็คือแปลว่าน้ำลดไปเยอะกันเลยทีเดียวนะครับแล้วทีนี้ถ้าไปดูจังหวัดอื่นๆนะครับจังหวัดอื่นๆก็คือเนี่ยนะครับฝั่งตะวันออกก็จะเป็นปราจีนสระแก้วจันทบุรีตราดนะครับระยองชลบุรีฉะเชิงเทราแถบนี้นะครับนครนายกก็จะมีฝนพอสมควรกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับส่วนภาคใต้ก็จะเป็นทางระนองกับพังงาแล้วก็ภูเก็ตนะครับโปรยปลายแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับแค่ไม่กี่พื้นที่หลังจากนั้นนะครับคืนวันศุกร์ประมาณสัก3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับจะเห็นว่าพื้นที่สีส้มของฝั่งอีสานนั้นขยายตัวใหญ่ขึ้นเลยนะครับไล่ตั้งแต่บึงกาฬนะนครพนมสกลนครอุดรธานีหนองคายหนองบัวลำพูขอนแก่นกาฬสินธุ์มหาสารคามยโสธรร้อยเอ็ดสุรินทร์ศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญนะครับมุกดาหารบุรีรัมย์โคราชชัยภูมิโอ้โหแบบว่าทุกจังหวัดมีฝนเลยนะครับจังหวัดเลยก็ได้เล็กน้อยเหมือนกันนะครับคือทุกจังหวัดมีฝนนะครับค่ำคืนวันศุกร์นะครับแต่ว่ามันไม่ได้ฝนทุกหมู่บ้านนะหนักในหลายหมู่บ้านพื้นที่สีแดงทุกท่านน่าจะมองเห็นพื้นที่สีแดงในหลายจังหวัดแต่ว่ามันก็แค่ไม่กี่หมู่บ้านเนาะส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่สีส้มครอบคลุมในหลายจังหวัดกันเลยทีเดียวนะครับแล้วทีนี้นะครับถ้ามาดูภาคอื่นๆบ้างนะครับอย่างเพชรบูรณ์เองนะครับเพชรบูรณ์ก็มีอยู่บ้างนะครับพิจิตรก็มีอยู่บ้างนครสวรรค์ลพบุรีนะครับสิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณนครนายกนะครับปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีสระแก้วระยองนะครับแถบนี้ก็มีอยู่บ้างเหมือนกันนะครับภาคใต้ก็จะเป็นทางระนองพังงาภูเก็ตนะครับกระบี่ตรังอันนี้ก็เล็กน้อยเท่านั้นนะครับแค่ไม่กี่หมู่บ้านเหมือนกันต่อจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักเที่ยงคืนเป็นต้นไปเนาะเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองเนี่ยนะครับจะเห็นว่าพื้นที่สีส้มนั้นนอกจากฝั่งอีสานมันเริ่มลดลงแล้วนะครับมันกลายเป็นว่ามาอยู่ที่ภาคเหนือตอนล่างกับภาคกลางตอนบนแทนแล้วนะครับพื้นที่สีส้มนะครับได้แก่ทางพิษณุโลกนะครับเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยนะครับ5จังหวัดนี้กลายเป็นพื้นที่สีส้มไปซะงั้นนะตอนนี้นะครับนครสวรรค์ก็มีอยู่บ้างนะครับพื้นที่สีส้มเนาะเตรียมรับกันให้ดีนะครับประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองของคืนวันศุกร์นั่นเองนะครับส่วนอีสานยังมีอยู่บ้างนะครับทางบึงกาฬหนองคายอุดรนะครับสกลนครนครพนมรวมถึงขอนแก่นนะครับชัยภูมิโคราชอันนี้คือแถบที่พอแบบว่าได้น้ำกันอยู่บ้างนั่นเองนะครับอำนาจเจริญก็มีอยู่เล็กน้อยนะครับส่วนจังหวัดอื่นๆแค่พื้นที่สีฟ้านะครับตกเล็กน้อยเท่านั้นเองอุตรดิตถ์นะไล่ทางภาคเหนืออุตรดิตถ์แพร่ลำปางนะครับจังหวัดตากอันนี้ก็พอได้อยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับส่วนฝั่งตะวันออกก็จะเป็นระยองนะครับจันทบุรีตราดส่วนใหญ่จะตกอยู่ที่อ่าวไทยกันมากกว่านะครับหลังจากนั้นนะครับตีสามตีสี่ตีห้านะครับก่อนจะตีสามตีสี่ตีห้านั้นฝนเริ่มลดลงนะครับจนถึง เช้าวันเสาร์เนี่ยนะครับเช้าวันเสาร์6โมงเช้าก็จะเห็นว่าฝนนั้นจะมีอยู่ทางโน้นเลยนะครับเชียงรายพะเยาน่านลำปางแพร่อุตรดิตถ์นะครับพิษณุโลกสุโขทัยลำปางลำพูนนะครับตากกำแพงเพชรพิจิตรไล่มาทางเพชรบูรณ์นะครับนครสวรรค์ลพบุรีโคราชชัยภูมินะครับมันไล่แบบเฉียงๆเพราะว่ามรสุมมันมาจากฝั่งอันดามันนะครับมันขึ้นมาเป็นระลอกระลอกนะครับก็คือลมมันพัดเอาความชื้นมาเป็นระลอกเนาะมันก็เลยมาเป็นแถบๆมาแบบนี้นี่แหละนะครับไล่ลงมาทางสระบุรีนครนายกปราจีนฉะเชิงเทราระยองนะครับจันทบุรีตราดแถบนี้เนี่ยนะครับก็ได้น้ำได้ฝนอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับวันเสาร์เนี่ยนะครับไล่ตั้งแต่โน่นนะครับ7โมง8โมง9โมงนะครับฝนก็จะมีตกอยู่บ้างนะครับไปจนถึง10โมงเนี่ยนะครับมีฝนตกอยู่บ้างก็คือทางขอนแก่นนะครับชัยภูมิโคราชลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์พิจิตรเพชรบูรณ์นะครับแถบนี้ถือว่าหนักสุดจะเป็นแถวนี้เนาะแต่ว่าจังหวัดอื่นๆก็คือโปรยปลายเล็กน้อยเท่านั้นส่วนภาคใต้ก็คือทางชุมพรนะครับระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับแถบนี้สุราษฎร์นะครับฝนตกเล็กน้อยในหลายพื้นที่หลายหมู่บ้านเหมือนกันนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสัก11โมงนะครับ11โมงเที่ยงแล้วก็ไปถึงบ่ายโมงบ่าย2บ่าย3ทุกท่านลองสังเกตภาพนี้นะครับตัวพายุนะครับตัวมรสุมเนี่ยนะครับมันซัดขึ้นมาแล้วนะครับมาจากฝั่งอันดามันนะครับทำให้ภาคกลางนะครับเริ่มมีฝนแล้วนะครับไล่ตั้งแต่โน้นเลยนะครับกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทนะครับกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีรวมถึงนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับแถบนี้เตรียมรับกันได้เลยนะครับส่วนภาคเหนือก็คือนู่นนะครับแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนแพร่อุตรดิตถ์นะครับส่วนจังหวัดอื่นๆก็จะเป็นพิษณุโลกแล้วก็สุโขทัยตากนะครับอื่นๆพื้นที่อื่นที่ไม่ได้กล่าวถึงก็คือฝนตกเล็กน้อยส่วนทางฝั่งอีสานก็จะเป็นสุรินทร์นะครับศรีสะเกษอุบลนะครับตอนล่างนะส่วนใหญ่จะติดเขตชายแดนนะครับที่พอได้ฝนอยู่บ้างนะครับส่วนฝั่งตะวันออกก็จะเป็นระยองนะครับชลบุรีอันนี้ก็พอได้นะครับภาคใต้สงขลาปัตตานีนราธิวาสนะครับแถบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับต่อจากนั้นเนี่ยนะครับประมาณสักช่วง5โมงเย็น6โมงเย็นนะครับจะเห็นว่าฝนตกไปอยู่ทางภาคอีสานแล้วนะครับภาคอีสานภาคกลางเนาะก็คือนี่นะครับอีสานก็จะเป็นบุรีรัมย์โคราชชัยภูมิขอนแก่นสารคามร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับยโสธรอุบลศรีสะเกษอันนี้ก็ได้เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับหลายพื้นที่เพชรบูรณ์นะครับพิจิตรนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนฉะเชิงเทราฉะแก้วฉะเชิงเทรานะครับชลบุรีแถบนี้นะครับจุดหนักสุดของประมาณ1ทุ่มส่วนจังหวัดอื่นๆที่เป็นสีฟ้านะครับทุกท่านลองสังเกตดูนะครับก็มีฝนอยู่บ้างเหมือนกันนั่นเองนะครับปัตตานีนราธิวาสก็เป็นพื้นที่สีส้มนะครับหลังจากนั้นนะครับช่วงกลางคืน2ทุ่ม3ทุ่มเป็นต้นไปนะครับโอ้โหพื้นที่สีส้มกินพื้นที่บริเวณกว้างเลยนะครับของทางภาคอีสานนะครับคืนวันเสาร์กาฬสินธุ์นะครับสารคามร้อยเอ็ดยโสธรสุรินทร์บุรีรัมย์โคราชขอนแก่นชัยภูมิหนองบัวลำพู เนี่ยนะครับพื้นที่สีส้มกันเลยทีเดียวนั่นเองนะครับเพชรบูรณ์ก็ได้เหมือนกันนั่นเองต่อจากนี้แอดมินจะดูแบบคร่าวๆแล้วนะครับพาดูแบบคร่าวๆเนาะเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองของคืนวันเสาร์นะครับก็จะเริ่มลดลงนะครับจนกระทั่งตีสามฝนแทบจะไม่มีนะครับที่จะมีอยู่นู่นเลยนะครับอีสานก็เริ่มแทบจะไม่มีเนาะที่จะมีคือภาคเหนือตอนล่างกับอีสานภาคกลางตอนบนนะครับที่จะพอจะมีอยู่บ้างวันอาทิตย์เนี่ยนะครับวันอาทิตย์จุดหนักสุดนั้นจะอยู่ประมาณสักช่วงบ่ายๆนะครับช่วงบ่ายๆทุกท่านลองสังเกตได้นะครับบ่ายสามนั้นจะอยู่ที่ภาคกลางนะครับครอบคลุมแบบว่าโอ้โหไล่ตั้งแต่สิงห์บุรีอ่างทองสุพรรณอยุธยาปทุมธานีนนทบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร สมุทรปราการกรุงเทพนะครับแถบนี้โดนหมดเลยนะครับรวมถึงลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนฉะเชิงเทราสระแก้วบุรีรัมย์โคราชนะครับกาญจนบุรีอุทัยธานีชัยนาทราชบุรีเพชรบุรี ชลบุรีระยองนะครับจันทบุรีตราดแถบนี้เนี่ยนะครับโดนหมดกันเลยทีเดียวอันนี้คือช่วงบ่ายสองบ่ายสามนะครับวันอาทิตย์นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่นู่นเลยนะครับประมาณสักช่วงเย็นๆนะครับช่วงเย็นๆช่วงหัวค่ำจะไปทางภาคอีสานแล้วเดี๋ยวใกล้ๆวันจะมาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งเวลาต่อจากนี้แอดมินไม่อธิบายแล้วให้ทุกท่านลองดูตามรูปภาพได้เลยนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับฝากทุกท่านกดเม้นต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันด้วยทางเราจะอัปเดตให้ทุกวันแล้วให้ทุกท่านได้รับชมอย่างต่อเนื่องกันนะครับเพราะว่าการดูตามโมเดลยิ่งดูล่วงหน้าหลายๆวันโอกาสผิดพลาดยิ่งสูงนะครับดังนั้นติดตามแบบวันต่อวันนะครับทุกเช้าทุกบ่ายทุกเย็นได้เลยนะครับแอดมินจะพยายามอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมอย่างต่อเนื่องกันนั่นเองครับสำหรับวันนี้ต้องลากันแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ